Lay me down to rest. I know I was always repping.
คำเตือน ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Lucky Neko นะครับ เจ้าแมวเหมียว แมวฝากนำโชคของเราอะมาถึงก็เข้า free spin เลยนะครับ สิบสอง free spin ไปหมุนไปเรื่อยๆ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเราด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรดีๆ ต่อไปจะได้ไม่พลาดกันนะครับ อ่ะ เป็นยังไงเจ้าแมวของเราเหลือแปดรอบ ไปคูณสิบสองอ่ะคูณสิบหกแล้ว เออ ไปเรื่อยๆ มีอะไรอีกไหม มีอะไรน่าตื่นเต้นไหมไหมก็เว็บ จี ทู Go ของเราเนี่ยก็ฝากถอนระบบ auto นะครับ แล้วก็มีลิงก์รับทรัพย์ที่เราได้ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของยอดเล่นของคนที่เราเชิญมาเลยนะ ฝากถอนผ่านธนาคารหรือ True Money Wallet ก็ได้นะ แล้วก็มีเกมที่แบบครบทุกอย่างเลยอะในที่เดียวอะเนี่ย big win อ่ะ super mega win ห้าร้อยบาท ไปต่อไปต่อร้อยสี่รอบครับ มีอะไรให้ลุ้นอีกไหม เราก็ทุนน้อยนะครับ เรามีทุนมาอยู่แค่ หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาท เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะได้กำไรเท่าไหร่วันนี้ อืม คูณยี่สิบแปด ตาสุดท้าย ยังไง ไปดิพวก อืม มา เท่าไหร่เท่าไหร่ อ่ะ หนึ่งพันเก้าสิบสอง ก็กำไรอยู่นะครับ อ่ะ จบลงไปแล้วนะครับ สิบสอง free spin หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ โอ้โห กำไรมาอยู่พันฝ่าเลยนะ ถือว่าเกมนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ ไป เรามาเพิ่ม bet กันดีกว่า เอายี่สิบ ลุยเลย มา อืม เข้า free spin สิบ free spin นะครับ มา ดูกันว่าจะบวกอีกเท่าไหร่ น้องแมวมา คูณสี่ มาดิพวก อย่าเงียบ อืม เค เหลือสองตาสุดท้าย คูณสิบสี่ ไป อืม อย่านิ่ง ได้อยู่ สิบหกแล้ว เรามาดูกันนะครับว่าจะได้อีกเท่าไหร่ ยี่สิบสอง แล้ว สุดท้ายละ อืม ไม่มีละ โอเค จบไปแล้วนะครับ free spin รอบนี้ ห้าร้อยยี่สิบแปด เราได้ทั้งหมดทั้งราย หนึ่งพันหกสิบแปด ครับ อือหือ สวยงามอยู่นะ ก็กำไรอยู่นะครับ อ่ะ มาปรับ auto กันหน่อยดีกว่าไปสักสามสิบ ไป เทอร์โบไป อืม หนึ่ง มา คูณหกครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจอยากจะลองเล่นเกมแบบเรานะครับ ก็ add ไลน์มาได้ที่ แอท จี ทู จี โอ เอ แอล นะครับ อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะฝากถอนระบบ auto ก็ง่ายมากเลยนะครับ ก็เขาก็จะมีให้คัดลอกแล้วเราก็ไปวาง แล้วก็สามารถฝากเงินได้เลย แล้วก็ฝากผ่าน True Money Wallet ได้ด้วยนะ กดคัดลอกไปฝากได้เลยเหมือนกัน ถอนเงินก็ง่ายนะ เพื่อนๆจะถอนกี่บาทก็ได้อะแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาจะจำกัดให้สามารถถอนได้ ห้าสิบ ครั้งนะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ถ้ามีคลิปอะไรดีๆ จะได้ไม่พลาดกันนะปรับเบ็ดให้เหลือ สิบ นะครับ อ่ะ ไป ต่อ อืม เข้า สิบ free spin นะครับ เรามาดูกันว่า สิบ free spin นี้จะบวกมาอีกเท่าไหร่เหลืออีกห้ารอบ อ่ะ big win ได้มาเท่าไหร่เนี่ย สองร้อยสี่ นะครับ ยังพอได้อยู่นะมาครับ สองรอบสุดท้าย เพิ่มอีกไหม เหลือรอบสุดท้ายครับ คูณสิบสองอยู่ อ่ะ สิบสี่แล้ว จบไปแล้ว ก็ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อ่ะ free spin รอบนี้จะได้ทั้งหมดเท่าไหร่ สำหรับ free spin รอบนี้นะ ก็ได้มาทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด บาท ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ช่องเราด้วยนะครับ ลงคลิปครั้งหน้าจะได้ไม่พลาดกันนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ